ฮู้ละบอว่าตอนนี้งานเพิ่นเริ่มขึ้นแล้วและงานนี้นะของกินหลายแห่งซึ่งเพิ่นได้มัดรวมเอาทั้งห้านของข้าวและของหวาน เสื้อผ้าของใช้มารวมกันไว้เกือบฮอดร้อยฮ้านซึ่งไผที่มางานนี้หับฮองเลยว่าถ้าบ่หิ้วของใช้ก็ต้องหิ้วของกินเต็มมือแน่นอน และมื้อนี้พวกเขาคู่ฮักนักเลงต่อนจะพามาที่งานเสน่ห์ลายมือแม่ซึ่งงานเพิ่นจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึงวันที่ สิบหก เดือน สาม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบเอ็ดโมงเช้าจนฮอด สิบโมงแลงอยู่ลานด้านหน้าห้างเวียงจันทน์ไลฟ์เซ็นเตอร์ถ้ามาฮอดงานนี้แล้วพลาดบ่ได้ก็คือก๋วยจั๊บที่ใส่หมูกรอบมาให้ตอนใหญ่ๆรสชาติสุดเข้มข้นเป็นฮ้านดังจากฝั่งหนองคายแซ่บคักต้องได้ลอง อยู่ข้างๆกันก็จะเป็นฮ้านขนมเปี๊ยะเป็นอีกหนึ่งฮ้านแซ่บที่ยกทัพมาจากทางฝั่งไทย มีหลายอย่างให้เลือกซิมเลยแหละอย่างต่อไปบ่ใกล้บ่ไกลก็จะเจอกับฮ้านนี้พ่อค้าเพิ่นไฟแฮงค่ะจะขายเป็นปิ้งหอยนางรมและก็ปิ้งมะเขือ และอย่าลืมมาจัดเมนูนี้เด้อจะเป็นชาไทยที่ on top ด้วยกะแลมขอบอกเลยว่ารสชาติสุดเข้มข้นเป็นเมนูใหม่จากฮ้านมามูมาลูและถ้าทุกคนลองสังเกตเบิ่งดีๆ งานนี้นอกจากจะมีแต่อาหารแซ่บๆแล้ว แต่ละฮ้านนะแม่ค้าก็คือน่าฮักน่าฮักโดยเฉพาะฮ้านนี้เด้อฮ้านจะอยู่บริเวณหน้าเวที และแถวนี้นะขอบอกเลยว่ามีแต่อาหารแซ่บๆทั้งนั้นคักสุดก็แม่นตำบักหุ่งนี่ล่ะโหยหน้าด้วยเม็ดกระถินและกระเขียบหมูแซ่บคักแซ่บแน่ทุกคนเอ้ยอยู่ข้างๆกันก็จะเป็นฮ้านแมนยูซูชิซูชิคำใหญ่ใหญ่คำห้าพันกีบซื้อสิบแถมหนึ่งฮ้านนี้ก็แซ่บค่ะ อยู่คนละฟากก็จะเป็นฮ้านเดอะสปินเตอร์ เมนูเด็ดของฮ้านก็คือทาโก้แป้งทาโก้กรอบๆใส่เครื่องแน่นๆมันเป็นอีหยังที่โคตรคักถ้ามาแล้วบ่ได้กินแสดงว่ามาบ่ฮอดงานเด้อและอีกหนึ่งฮ้านดังจากทางฝั่งลาวก็ต้องเป็นฮ้านนี้ฮ้านหนังเข้มโบนิตาและไปที่อยากกินปิ้งมะเขือแซ่บๆขอแนะนำเลยเด้อฮ้านลาซามะเขือห้ำมา นอกจากของคาวแล้วของหวานก็มีหลากหลายเลยได้ทุกคนเบิ่งน้องสาวปะปุ้ยจนได้มัดใส่แอวไว้ เห็นมีของกินเต็มมือเจ๊ใหญ่ก็เลยขอตูดไปหนึ่งคำแล้วก็ไปขอตูดนักเลงลาบแป้งนัวอีกอันนี้ขวัญใจนักเลงต่อนเลยเด้อย่างกายมาฮ้านนี้เพิ่นบอกว่ามีเมนูใหม่อยากให้ทุกคนได้มาลองเสียมจะเป็นข้าวปุ้นน้ำหอย แล้วก็จะมีข้าวจีบักม่วงแผ่นและก็ข้าวเหนียวบักม่วง เห็นแล้วเป็นตาแซ่บแฮงอดใจบ่ไหวก็เลยขอจัดไปหนึ่งกล่อง มาต่อกับฮ้านนี้เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะฮู้ดีกับฮ้านลูกชิ้นแซ่บบ่โออีกหนึ่งฮ้านเด็ดที่นักเลงต่อนเลยคอมเมนต์ไว้ให้เลย หมูกรอบเพิ่นจะทอดมาตอนใหญ่ๆใหม่ๆฮ้อนๆคุยกินกับแจ่วสุดเด็ดของทางฮ้าน มันเป็นอีหยังที่โคตรฟินเลยอีพ่ออีแม่เอ้ยขอแนะนำเลยเด้อฮ้านโคตรหมูกรอบย่างมาฮอดโซนเสื้อผ้าเสื้อได้เลยว่าหลายๆคนก็คงต้องแวจัดเพราะว่าเสื้อนั้นมีแต่โตงามๆแอดเห็นแล้วอดใจบ่ไหวก็เลยจัดไปหลายโตเตอร์คักแท้คักว่า สภาพก็ตามที่เห็นนี่แหละผู้ใดก็หิ้วจนเต็มไม้เต็มมือบ่เว้าหลายใหญ่ห้างหิเฝ้าพากันไปเลาะเด้อทุกคน